ตำแหน่งและยศล่าสุดของเหล่ากองทัพเรือประจำปี 2023 นี้ครับ มีใครบ้างใครอยู่ในตำแหน่งอะไรบ้างมาอัปเดตกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะมาไล่เรียงยศและก็ตำแหน่งปัจจุบันของเหล่ากองทัพเรือประจำต้นปี 2023 นี้เลยนะครับก็จะเป็นยศล่าสุดสถานะล่าสุดของเหล่าทหารเรือชื่อดังที่ถือว่าเขาเนี่ยเป็นกองกำลังหลักของกองทัพเรือนั่นเองครับไล่เรียงมาตั้งแต่ลำดับชั้นล่างๆเลยครับนาวาตรีครับโดยตอนนี้ครับนาวาตรีที่เรารู้จักนะครับก็จะมีเฮลเมมโปนะครับมีฟูลบอดี้มีจังโก้ครับฟูลบอดี้กับจังโก้เดิมทีนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นอดีตพลทหารระดับ3นะครับถ้ายังจำกันได้ย้อนไปนานๆเลยนะครับผมตอนนั้นฟูลบอดี้เขาเป็นทหารเรืออยู่แล้วนะครับแต่เขาก็ไปสนิทชิดเชื้อกับจังโก้ครับแล้วก็ใช้ตำแหน่งตัวเองเนี่ยในการไถ่โทษให้กับจังโก้ครับเขาก็เลยสูญเสียตำแหน่งไปครับพอสูญเสียยศไปนะครับเขาก็ถูกลดตำแหน่งลงมากลายเป็นแค่พลทหารระดับ3นะและส่วนตัวจังโก้เองก็กลับตัวกลับใจครับก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการเป็นทหารเรือระดับล่างเลยนะผมเป็นพลทหารระดับ3เลยครับแล้วไอยศพลทหารระดับ3เนี่ยมันก็เป็นยศที่แบบเป้งขึ้นมาเหนือกว่าเด็กรับใช้แค่ขั้นเดียวแล้วผมคือแบบเป็นยศที่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะผม <laughs> แต่นั่นแหละครับผมอ่านด้วยการที่2คนนี้ก็มีฝีไม้ลายมือมีความแข็งแกร่งพอตัวอยู่แล้วนะครับพอระยะเวลาผ่านไปครับก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเลื่อนยศเลื่อนขั้นอะไรขึ้นมาเร็วพอสมควรครับกลายเป็นนาวาตรีในปัจจุบันนี้นั่นเองนะส่วนทางด้านเฮลเวโปครับตามที่เราทราบกันดีเลยเดิมทีก็เริ่มจากการเป็นเด็กรับใช้เลยนะครับกราฟเกิร์ฟก็เอาไปเลี้ยงดูดูแลนะครับแม่งยังถูพงถูพื้นอยู่เลยนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าการที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับกราฟเนี่ยครับก็มีการพัฒนาฝึกฝนตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับผมก็กลายเป็นนาวาตรีในปัจจุบันนี้ครับส่วนทางด้านนาวาโทครับตอนนี้เราจะรู้จักคนหนึ่งครับนั่นก็คือฮิบาริแห่งหน่วยซอสนั่นเองครับโดยฮิบาริเนี่ยเธอบอกว่าโคบี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเธอครับแสดงว่าเธอมาเป็นทหารเรือหลังเฮลเบมโปแล้วก็หลังโคบี้ด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยคือเข้าหลังเฮลเบมโปแต่ว่ามียศเป็นนาวาโทนี่แสดงว่าฝีมือเจ๋งอะไรกันพอสมควรนะไม่มีตำแหน่งยศที่มันเหนือกว่าเฮลเบมโปซะอีกด้วยนะส่วนนาวาโทอีกคนหนึ่งที่เราเคยรู้จักแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับนั่นก็คือโลซินันเต้ครับหรือว่าโคลาซอนนั่นเองครับเคยทำหน้าที่เป็นลักษณะแบบสายลับนะครับผมเป็นกองทัพเรือเป็นทหารเรือนะครับแต่ว่าไปแฝงตัวครับอยู่กับโดฟามิงโกครับเพื่อที่จะหาทางหยุดยั้งความบ้าคลั่งโดฟามิงโกเพื่อที่จะหาทางจับกลุ่มตัวโดฟามิงโกนั่นเองนะแต่สุดท้ายก็พอความแตกก็โดนเจ้าโดฟามิงโกฆ่าตายอะไรกันไปครับส่วนทางด้านนาวาเอกที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ครับก็จะมีทางด้านโคบี้แล้วก็ทาชิงินั่นเองครับทาชิงิเนี่ยเราทราบกันดีอยู่เลยนะครับว่าเป็นมือขวาของสโมเกอร์ครับเป็นนักดาบหญิงสาวสวยนะครับผมแหมเซ็กซี่ด้วยนะ ส่วนด้านโคบี้เองเนี่ยเข้าสู่กองทัพเรือหลังทาชิด้วยซ้ำไปครับแต่นั่นครับผมแหมถือว่าเป็นศิษย์เอกของกราฟนะครับก้าวกระโดดเรื่องชั้นยศกันมาอย่างรวดเร็วแล้วครับผมมาอยู่ในตำแหน่งยศเดียวกับทาชิซะแล้วนะตัวโคบี้เองนี่ก็จะเป็นคนจากหน่วยซอสด้วยครับเริ่มมีวีรกรรมนะครับผมถูกเรียกก็เป็นวีรบุรุษแห่งล็อกกี้พอร์ตนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรพอตัวเลยครับจริงๆแล้วก่อน time skip เนี่ยเราก็จะเคยเห็นนาวาเอกคนอื่นมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้นาวาเอกพวกนี้เนี่ยผมว่าผ่าน time skip แล้วนะครับพวกเขาอาจจะได้มีการปรับตำแหน่งยศขึ้นมาบ้างแล้วก็เป็นได้นะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมาเปิดเผยทีหลังเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นทำให้สับสนอะไรกันไปนะพลเรือจัตวาครับตอนนี้เราก็จะรู้จักแบรนด์นิวครับผมโดยแบรนด์นิวเนี่ยภาพลักษณ์ที่เราเห็นนะครับเขาก็จะเป็นคนที่เรียกว่าไงคอยบอกข้อมูลโจรสลัดเกี่ยวกับพวกเรื่องค่าหัวอะไรประมาณนั้นครับก็เรียกว่าเขาคงไม่ได้เป็นคนตั้งค่าหัวเองนะครับในการตั้งค่าหัวโจรสลัดแต่ละครั้งก็คงแบบมีการประชุมมีการลงมตินะครับแต่ว่าแบรนด์นิวเนี่ยภาพลักษณ์ที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องค่าหัวโจรสลัดนะครับผมการประชุมเกี่ยวกับเรื่องโจรสลัดเป้งๆนะครับผมมานำเสนอในที่ประชุมมาประกาศในที่ประชุมประมาณนั้นนะยาริสกิแห่งหน่วย G5 ครับบทบาทของเขาตามไทม์ไลน์หลักยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรสักเท่าไหร่ครับแต่ต้องบอกว่าก็มีฝีมือพอตัวนะครับเพราะว่าใน mini story เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาอะนะครับสามารถเล่นงานเจ้าโคลิบูได้นะครับซึ่งเจ้าโคลิบูเองก็เป็นโจรสลัดที่มีค่าหัวสูงถึง190ล้านเลยนะแต่ว่ายาริสกินี่ก็จัดการตบกันไปแบบนิ่มๆนะผม แต่งตัวตลกตลกหน่อยนะแต่ว่าโอ้โหกล้ามเกิมนี่คือล่ำบึกมากนะมาถึงทางด้านพลเรือตรีกันบ้างครับตอนนี้เราก็จะรู้จักทางด้านฮินะนั่นเองครับผมฮินะนี่ก็เป็นเพื่อนซีกับสโมเกอร์ครับเป็นแฟนวันพีชที่ก็จับจิ้นกันนะ ดูเข้ากันดีนะผมสองคนนี้นะอีกคนหนึ่งครับก็คือทีโบนครับโดยทีโบนในตอนแรกที่เขาปรากฏตัวออกมาเนี่ยเขาก็จะเคยเป็นนาวาเอกครับที่เคยโดนโซโลตบไปเมื่อนานมาแล้วนะครับแต่ก็โอ้โหจากนาวาเอกในวันนั้นนะผมก็เลื่อนขึ้นมา2ขั้นยศแล้วครับกลายเป็นพลเรือตรีในปัจจุบันนี้นะฝีมือดาบเองก็คงจะพัฒนาขึ้นมาด้วยนั่นเองนะพลเรือตรีปรินซ์กลูครับคนนี้ก็จะเป็นหน่วยซอสด้วยเช่นกันครับเราก็จะเห็นบทบาทของเขาในตอนที่ทางด้านเฮลเบมโปกับฮิบาริครับพยายามที่จะร้องขอปรินซ์กูนะครับผมให้หาทางช่วยโคบี้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับโดยเขาเนี่ยก็เคยมีบทบาทใน mini story มาก่อนแล้วด้วยนะครับใน mini story ของโลล่าได้เลยครับเป็นคนที่ถือใบประกาศจับแล้วก็พยายามหาตัวคาร์โบเน่แก๊งเบ็ดนั่นเองครับเท่านั้นยังไม่พอครับใน mini story เนี่ยยังได้มีการโชว์ยันหน้าก๊อตติไปทีนึงด้วยครับผมแหมก๊อตติค่าหัว90ล้านเบลีนี่ก็ โดนเขาเอาตีนยันหน้าง่ายดายเสียเหลือเกินนะพลเรือตรีอีกคนหนึ่งที่เราไม่ทราบชะตากรรมก็คือเดรกนะครับผมก็เป็นหน่วยรับซ้อนนะครับที่ไปแฝงตัวอยู่กับกองทัพไคโดใช่ไหมครับ หลังจากจบศึกโอนิชิมาก็เจ็บหนักนะครับผมซึ่งก็หายเลยบทบาทหายไปเลยครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตายหรือรอดอะไรแบบนั้นนะครับผมก็รอติดตามสถานะของเขาต่อไปแล้วกันนะครับซึ่งถ้ารอดนะสมมุติแล้วกันนะครับว่าถ้ารอดจริงๆแล้วถ้ารอดเนี่ยด้วยการที่เขามีผลงานแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่แบบโค่นล้มกลุ่มร้อยอสูรด้วยเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมมากนะครับผมแต่ก็มันมีส่วนร่วมมันก็เป็นผลงานของเดรกใช่ไหมครับเขาก็ควรที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะผมแต่ประเด็นคือสำหรับเอ็กเด็กนี่แม่งแบบสถานะมันกำกวมว่ะนะครับมันมีภาพลักษณ์ว่าเป็นโจรสลัดแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นกองทัพเรือเหมือนกันไงแต่ว่ามันเป็นสายลับอะไรแบบนี้ครับก็เลยไม่รู้ว่าถ้ารอดนะครับผมตัวเขาเองเนี่ยจะได้มีการปรับเลื่อนยศอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับจากพลเรือตรีจะได้กลายเป็นพลเรือโทไหมอะไรแบบนี้นะมาถึงคิวทางด้านพลเรือโทกันบ้างครับเป็นตำแหน่งขั้นยศระดับสูงนะครับผมแต่ต้องบอกว่าเรารู้จักพลเรือโทเยอะมากครับผมแบบเป็นเข่งเลยนะ และแต่ละตัวนี้ก็ดูแล้วตึงๆด้วยกันทั้งนั้นเลยครับเริ่มต้นด้วยบังกี้ดีกราฟครับวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือครับเป็นพลเรือโทสุดแข็งแกร่งครับผมที่เรียกได้ว่ามีความสามารถอยู่ในระดับเดียวกับพลเรือเอกครับผมจริงๆแล้วสามารถขึ้นเป็นจอมพลเรือยังได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับเป็นทหารเรือกึ่งเกษียณไปแล้วนะครับไม่ได้มีหน้าที่ในการสู้รบแนวหน้าอะไรกันสักขนาดนั้นหรอกนะครับผมก็จะเป็นทหารเรืออาวุโสที่คอยให้การดูแลทหารเรือรุ่นใหม่อะไรก็ว่ากันไปครับแต่ว่าล่าสุดนี่ก็ยังมีความห้าวยังไว้ลายความห้าวอยู่นะผมดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะ จะไปบุกฐานทัพจักรพรรดิหนวดดำเพื่อช่วยเหลือโคบี้ซะแล้วนะซึ่งรู้ครับตำแหน่งพลเรือโทเหมือนกันครับในช่วงวัยรุ่นนี่ก็เป็นตัวตึงนะครับเป็นตัวลุยพร้อมกับกราฟแล้วก็เซนโงคูนั่นเองครับพลเรือโทจอห์นใจแอนครับก็จะเป็นคนที่เราเคยเห็นมีบทบาทในมารินฟอร์ดด้วยนะครับเป็นทหารเรือคนยักษ์ที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนยักษ์คนแรกครับที่ได้เข้ามาเกณฑ์กลายเป็นทหารเรือนั่นเองนะมันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ครั้งใหญ่ของเหล่าคนยักษ์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเหล่าคนยักษ์นะครับก็จะมีภาพลักษณ์ว่าโอ้โหเป็นโจรสลัดนะครับเป็นจอมป่าเถื่อนนะครับผมชอบใช้กำลังอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่พอจอห์นใจแอนเข้ามากลายเป็นทหารเรือนะครับเรียกว่าก็ทำให้คนยักษ์นั้นครับมีภาพลักษณ์ที่มันดูดีขึ้นอะไรแบบนี้ครับผมสร้างชื่อเสียงให้กับเผ่าคนยักษ์ด้วยครับและหลังจากนั้นครับก็จะมีพวกเหล่าคนยักษ์นี่ครับผมมากลายเป็นทหารเรืออีกเป็นเข่งเป็นกอบเป็นกำเลยครับพลเรือโทสแตนเลสครับก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยรับหน้าที่ในการไปจับกลุ่มเจ้าบากี้หลังจากที่มีการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดไปแล้วนั่นเองครับแต่ก็นะครับผมอย่างที่เราเห็นครับว่าสุดท้ายเนี่ยบากี้ไม่ได้โดนจับอะไรหรอกนะเพราะว่า มันมีคล็อกโคไดนะครับผมมาตามหาบากี้นะครับซึ่งในตอนที่คล็อกโคไดกำลังมาตามหาบากี้เนี่ยไอกองทัพเรือบริเวณนั้นนะครับผมแม่งก็โดนคล็อกโคไดเล่นงานอะไรกันไปหมดนะครับซึ่งตัวพลเรือโทสแตนเลสเองเนี่ยก็คงจะโดนคล็อกโคไดเล่นงานแล้วก็ขับไล่ออกไปจากอาณาเขตบากี้ด้วยนั่นเองนะพลเรือโทโดเบอร์แมนครับก็เคยเห็นบทบาทในมารินฟอร์ดด้วยครับเป็นคนที่เล่าประวัติล็อบลุจินะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในพลเรือโทที่อยู่ในคำสั่งบัตเตอร์คอด้วยนั่นเองครับพลเรือโทโอนิกุโมะครับเป็นพลเรือโทที่เคยอยู่ในคำสั่งบัตเตอร์คอด้วยครับและเจ้านี่ก็เรียกว่ามีความเผด็จการอะไรพอสมควรนะครับมันจะมีตอนที่ทหารเรือเนี่ยตั้งคำถามแล้วผมเกี่ยวกับคำสั่งของโอนิงุโมะนะครับปรากฏว่าโอนิงุโมะได้ยิงแม่งเลยครับผม <laughs> มาตั้งคำถามต่อคำสั่งผู้บัญชาการได้ยังไงครับผมยิงแต่แม่งสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแล้วโคตรโหดนะครับเราก็เคยเห็นบทบาทเขาในสงครามมารินฟอร์ดด้วยครับเคยเป็นคนที่จับมาโก้อะไรแบบนี้นะพลโทโมมอนก้าครับตัวตึงอีกคนนึงครับในสงครามมารินฟอร์ดก็โชว์ฝีไม้ลายมือให้เราได้เห็นนะครับเป็นคนที่รับหน้าที่ในการไปชักชวนโบอาแฮนค็อกให้เข้าร่วมสงครามที่มารินฟอร์ดด้วยนะครับพลเรือโทยามาคาจิครับเราจะเห็นบทบาทครั้งล่าสุดของเขาเนี่ยจากการที่เขานะครับเป็นหนึ่งในคนที่นำกองกำลังเพื่อที่จะไปจับตัวโบอาแฮนค็อกครับซึ่งในการที่ไปหาเรื่องแฮนค็อกนะครับแม้แต่พลเรือโทตัวตึงคนนี้ครับผมก็ถูกสาปให้กลายเป็นหินอะไรไปด้วยนะครับแต่ล่าสุดก็คงจะปลอดภัยดีนะครับแฮนค็อกก็คงมีการคลายคำสาปให้นะครับผมและพวกกองทัพเรือครับก็ยกกองกำลังออกมาจากอเมซอนลิลลี่นะพลเรือโทสตรอเบอรี่ครับซึ่งเราจะเคยเห็นว่าเขาเนี่ยมีบทบาทในการที่นำพวกกองทัพเรือนะครับไปซุ่มโจมตีฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับผมชั่วช้าสามานมากนะเจ้านี่นะพลเรือโทแบททิวครับในภาคเดลซ่ามีบทบาทครับจากการที่เราเคยเห็นเขาเนี่ยเผชิญหน้าต่อสู้กับซาโบนั่นเองครับเมนาดครับมีบทบาทในภาคเดรสโรซาด้วยเช่นกันครับกีออนครับผมตัวนี้ตึงนะครับเพราะว่าเป็นพลเรือโทที่แบบเป็นตัวเก่งนะครับผมเป็นว่าที่พลเรือเอกคนหนึ่งนะครับโทคิทาเคะครับหรือว่าชาตงครับก็เป็นพลเรือโทหน้าใหม่ครับผมที่เป็นตัวเก่งในการเป็นพลเรือเอกเหมือนกันครับพลเรือโทสโมเกอร์ครับกระสอบทรายประจำเรื่องวันพีซครับโผล่มาทีไรโดนกระทืบตลอดนะช่วงหลังๆนะ พลเรือโทโคมิลครับสำหรับเขาคนนี้ครับเราเคยเห็นเขามีบทบาทใน mini story ของเอสนั่นเองนะพลเรือโทหน้าใหม่อย่างดอครับที่เพิ่งเปิดตัวมาครับก็จะเป็นหัวหน้าฐานทัพ G14 ครับเรียกว่าเป็นสาวสวยเซ็กซี่ครับผมดีไซน์นี่คือเผ็ดร้อนมากนะพลเรือโทนาสึเคทากาลิครับเขาคนนี้อาจารย์ดาเคยอธิบายไว้ใน SBS นะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่คอยตั้งฉายาให้กับคนอื่นๆนะครับพวกพลเรือเอกอะไรแบบนี้ครับที่มีฉายาเป็นสัตว์เป็นนู่นเป็นนี่อะไรแบบนี้ครับผมก็จะเป็นเขาคนนี้ครับที่คอยตั้งฉายาให้กับชาวบ้านชาวช่องนะ จริงๆแล้วมันเป็นมุมคำถามที่คนทางบ้านเนี่ยยัดเยียดเจ้านี่มาให้อาจารย์โอดานะครับผมซึ่งอาจารย์โอดาเองก็อไปตามเขาด้วยนะผม เรายังไม่เคยเห็นเขามีบทบาทในไทม์ไลน์หลักนะครับผมแต่ก็คิดว่าคงจะมีในสักวันหนึ่งเนี่ยผมตามสไตล์อาจารย์โอดะเขาก็แบบนี้อยู่แล้วนะครับผมแบบอะไรที่มันดูขำๆเล่นๆนะก็ผลักดันมาสู่ไทม์ไลน์หลักในเนื้อเรื่องหลักได้เหมือนกันนะพลเรือโทดัมเมเชียนครับเคยมีบทบาทในมารินฟอร์ดด้วยครับเนี่ยเคยแบบเล่นงานลูฟี่อะไรด้วยนะครับซึ่ง จากที่เราเห็นท่าทีของเขาเนี่ยครับเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นผู้ใช้ผลปีศาจหรือเปล่าแล้วก็ใช้ผลปีศาจอะไรนะครับ แต่จากที่เห็นเนี่ยคือจะไม่แปลกใจเลยครับถ้ามีการบอกว่าพลเรือโทดัมเมเชียนเป็นผู้ใช้ผลปีศาจดัมเมเชียนนะผมเพราะว่า รูปร่างลักษณะ character มันชี้เป้ากันมาสักขนาดนี้แล้วนะพลเรือโทรอนครับก็จะเป็นทหารเรือคนยักษ์อีกคนหนึ่งครับในสงครามมารินฟอร์ดนี่ก็มีฉากต่อสู้อะไรให้เราได้เห็นด้วยนะครับและฉากที่เด็ดสุดๆเลยก็คือการที่เขาเนี่ยโดนคุณลุงหนวดขาวนะครับผมใช้พลังสั่นสะเทือนนี่เล่นงานสนากากแตกเลยนะผมเละคามือหนวดขาวเลยนะ คุณลุงหนวดขาวโคตรโหดอ่ะส่วนอดีตพลโทคนอื่นที่เราเคยรู้จักกันมาบ้างครับก็จะเป็นเวอร์โก้นะครับปัจจุบันนี้ก็ตายไปแล้วครับแล้วก็แฮควานดีเซาโลครับเหมือนจะตายแต่ไม่ตายครับผมปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับผู้สืบทอดเจตนารมณ์แห่งโอฮาร่านะแล้วก็มาถึงตำแหน่งพลเรือเอกแล้วครับปัจจุบันนี้ครับพลเรือเอกมีอยู่ด้วยกัน3คนครับคิซารุครับฟูจิโทระแล้วก็ริวคุกิวนะครับผมนี่3ตัวตึงนะครับก็ยังกล่าวได้ว่าพลเรือเอกนั้นครับเป็นแสนยานุภาพแห่งกองทัพเรือได้อยู่วันยันค่ำนะครับผมแต่ละตัวได้แม่งโหดโหดตึงๆด้วยกันทั้งนั้นเลยครับคิซารุครับสถานการณ์ล่าสุดที่ก็กำลังจะนำพวกกองกำลังเรือรบต่างๆนานานะครับผมไปที่เกาะเอเคสครับเพื่อไปรับมือกับลูฟี่ครับส่วนริวคุกิวนี่ก็เพิ่งจะออกมาจากประเทศวาโนะนะครับผมเพราะว่าโดนผมแดงขับไล่ออกมาครับส่วนฟูจิโทระนะครับผมปัจจุบันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเคลื่อนไหวแบบไหนแล้วก็อยู่ที่ไหนอยู่นะส่วนทางด้านอดีตพลเอกครับผมก็คือ RO ครับที่ปัจจุบันนี้ครับผมไปเข้าพวกเข้าแก๊งกลายเป็นสมาชิกของกลุ่มหนวดดำไปแล้วนั่นเองครับแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดแบบขึ้นหิ้งเลยครับก็คือจอมพลเรือสูงสุดครับจอมพลเรือคนใหม่ซาคาซึกินั่นเองครับก่อนที่ซาคาซึกิจะมาเข้ารับตำแหน่งครับโดยตำแหน่งนี้ครับผมก็เคยเป็นของเซนโงคูนั่นเองครับตามที่เราทราบกันดีเลยปิดท้ายด้วยผู้บัญชาการกองทัพทั้งหมดของรัฐบาลโลกครับจอมพลคองนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับกับยศปัจจุบันของเหล่ากองทัพเรือนั่นเองนะไล่เรียงกันมานานพอสมควรนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่อุตส่าห์ดูกันจนจบนะ ดูเสร็จแล้วนะชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เนี่ยมันจะได้คลิปเด้งนะครับผมจะได้มาดูกันบ่อยๆคลิปสนุกๆแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมมาแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ